คำเตือน เนื้อหาภายในคลิปจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การบุกรุกบ้านผู้อื่นมีโทษตามกฎหมาย ห้ามทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพวกเรา Epic Time วันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนแน่นอนฮะที่เราลงคลิปแต่เราไม่ใช่วันฮาโลวีนนะวันนี้ คือในช่วงเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนแห่งวันผีนะฮะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยต่างประเทศนะฮะก็มีวันฮาโลวีนนะฮะซึ่งวันนี้พวกเรา Epic Time จะไปบ้าน Youtuber ทุกคนนะฮะประมาณสิบหลังได้แต่ผมรู้ว่ามีที่ไหนบ้างที่เราจะไปฮะแล้วเราก็ไม่ได้บอกเขาด้วยว่าเราจะไปถ้าเขาไม่อยู่เราก็ไม่ได้ trick or treat เขานั่นเองนะครับจริงไหมครับทีม เป็นไรอ่ะ นี่วันนี้ครับมาเป็นผีหมดเลยจากคลิปที่แล้ว
ใช่
มึงเป็นผีอะไรเนี่ย
อย่าไปเฉลยเขาอย่าไปเฉลย
อ๋อไม่เฉลยไม่ต้องเฉลยไม่อยากรู้หรอกไปฮะเออ
แต่ผีคอลอยๆนะเนี่ย
ผี ฮะ
ผีคอลอยๆนู่นนู่นน่ะ
ใช่ อ๋อนึกว่าด่าผม
ไม่ได้ด่า ตัวนู้นตัวนู้นเขา
โอเคหุ้ยหักเลย
ว้าว
แต่ที่
แต่ผมบอกก่อนวันนี้นะคะ เราไปทำกิจกรรมที่เป็นแบบ trick or treat หรือว่าหลอกหรือเลี้ยงนะที่เด็กฝรั่งเขานิยมเล่นกันในช่วงวันฮาโลวีนนะทุกคน คือเขาอาจจะไปเคาะบ้าน แล้วก็ถามเจ้าของบ้านว่าจะเลี้ยงหรือจะหลอกนะคะ ถ้าเขามีลูกอมหรือมีของมาให้เราเนี่ยเขาก็จะไม่โดนหลอก แต่ถ้าเขาเลือก trick เมื่อไหร่นะทุกคน เราจะหลอกเขาแบบนี้ค่ะ
ไอ้เก่งทำไรไหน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 ทำไงหนึ่งสองสามครับเลือกทิก เฮ้ย อะไรวะไปขึ้นรถเถอะไป ไป ไปผู้คนครับเดี๋ยวเราไปบ้าน Youtuber คนแรกแต่ผมบอกเลยว่าไม่รู้อยู่ไม่อยู่เพราะเราไม่มีการนัดเขา
ไม่ได้บอกก่อน
สิ่งที่เกิดขึ้นที่จะโดนด่าทำไม่บอกกูเลยวะประมาณนี้นะครับพร้อมแล้ว let's go และบ้านคนแรกที่จะไปครับบ้านพี่ส้มมารีที่เพิ่งเขามีคอนเสิร์ตไปโฟคิงนั่นเองนะทุกคนนะครับ
โฟควีน
เอาแล้วโฟควีนนั่นเองนะครับ
คุณเก่งไม่ใช่เหรอคุณเก่งไม่ใช่เหรอ
โอเค พี่สาวนั่นเองฮะหมู่บ้านเดียวกันแต่แทบไม่ได้เจอครับต่างคนต่างไม่ว่าครับไอ้นี่ก็หาผีนะฮะส่วนพี่ส้มก็ไปร้องเพลงนะฮะผมว่าพี่ส้มเนี่ยอาจจะให้เปียโนเราเว้ย
เฮ้ย นี่เดี๋ยวนะนี่ผมหวังแค่ลูกของคุณจะเอาเปียโน
เฮ้ยเราก็ต้องปีการพูดสิว่าระดับพี่ส้มมารีให้แค่นี้เหรอวะเฮ้ยรถจอดอยู่หน้าบ้านคันนึงเราขโมยรถเลยไหม
เฮ้ย
ฮะ
เอาเลยพี่ เอาเลยพี่
ไอ้นี่ก็ไม่ห้ามกูเลย
เฮ้ยมีคนอยู่เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่เลยเขาอยู่ครบเลย
เฮ้ยมีคนอยู่
ลงเลยลงเลย คุณเข้าไปข้างในเลย คุณคุณเคาะบ้านคุณเคาะบ้านเร็วคุณเคาะบ้านเร็ว
จับยังไง ทุกคนครับตอนนี้ครับทุกคนผมเจอหมาสองตัวมองหน้าผมแล้วนี่พอตเตอร์เพตาดูดูหน้ามันดิเปิดดูหน้ามันผมกำลังคุยกับพอตเตอร์อยู่
พอตเตอร์
พอตเตอร์พี่ส้มอยู่เปล่าพอตเตอร์ พอตเตอร์ มันไม่อยู่นะฮะมันไม่อยู่ของจริงนะพี่ส้มโทรหาพี่ส้มสดๆครับ
เฮ้ย
ครับแล้วครับแล้ว trick or treat
คุณมารีคุณอยู่ไหน
เขาไม่อยู่ เขาไม่อยู่บ้าน ทุกคน
คุณมารีผมอยู่กับเพเพพอดพอด
พี่ส้มครับมีการนัดกันไหมไม่มีนัดเกิดขึ้นในพี่ส้มมาแบบไม่บอกด้วยนะฮะ ใช่เซอร์ไพรส์จริงฮะไม่อยู่นะฮะทุกคนนะครับโอเคครับพี่ขอบคุณมาก บ๊ายบาย ทุกคนครับ fail หนึ่งฮะ ทุกคนครับจบข่าวครับพี่ส้มไม่อยู่จริงนะอยู่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับทุกคนครับผมดูทรงว่าถ้าเราไม่มีการนัดก่อนไม่น่าจะมีใครนะผมว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าไป ดูทรงน่าจะทั้งคลิปเป็นอย่างเงี้ยบ้านต่อไปบ้าน เอส พี ดี นะฮะของเรา เอส พี ดี โนหนึ่งผมไม่มีการบอก เอส พี ดี ก่อนนะอาจจะเห็นช็อตเด็ดเขาแบบจิ้นกับใครหรือเปล่าไม่รู้นะจะไปแอบดู ไปดูด้วยว่าเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวไปตัว เอส พี ดี ต่อทุกคน let's go ตอนนี้ครับเราถึงสตู เอส พี ดี เรียบร้อยแล้วครับ
พีดี
ผมเชื่อว่าเขา
ไม่อยู่อยู่อยู่
เขาเปิดไฟเขาเปิดไฟ
ถ่ายอยู่เขาถ่าย
เขาเยอยู่เขาอยู่จริงเลยเขาแม่งเราเขางงอ่ะเขางงแดกอะครับ ตอนนี้เขามองแบบเขาบอกว่าใครนัดมึงมาวะ
ลงไปสิลงไปสิลงไปสิ
ตอนนี้ครับรีบๆครับเดี๋ยวเขาเรียกตำรวจครับเร็วๆครับตอนนี้ครับเรามาถึงตู้ เอส พี ดี ครับเดี๋ยวเราจะไปเคาะหน้าบ้านเขาว่าไปอยู่หรือเปล่านะฮะเฮ้ยเฮ้ยผมเจอใครอ่ะเขาถ่ายคลิปอยู่ด้วยดูทุกคนเอาชิบหายกูลืมรูดซิปเปิดตั้งนานรูดก่อน เอส พี ดี อยู่ปะ
ไม่อยู่ครับไป ที่โลหมดเลยครับ
กี่โมงครับพี่
เราบอกไม่ได้ครับว่ากลับมา
น่าจะนานดูทรงแล้ว
ใครเป็นหัวหน้าที่นี่ครับในตอนนี้
ผมครับ
พี่ครับมาขนาดนี้ต่อให้ผมไม่เจอไปก็ช่างพี่ trick or treat ครับพี่มีอะไรจะให้พวกผมไหมฮะ
หลอกหรือเลี้ยงคะ
หลอกหรือเลี้ยงครับ
งั้นเดี๋ยวไปตามเอิงมาปะ
เฮ้ย
trick or treat ไปเคาะหน้าห้องเลยครับเชิญเลยครับ
องอยู่เหรอ
เดี๋ยวเรามารอ trick or treat น้องอุ้งเอิงนะฮะ
รอแป๊บนึงนะครับ
A few moments later.
เคาะเลยเคาะเลย
Trick or treat หลอกหรือเลี้ยง
อะไร อุ้ยเลี้ยงเหรอ trick หรือ treat
จริงหรือ treat
หลอกหรือเลี้ยง
หลอก
แล้วเตรียมขนมแล้วเตรียมขนมมาทำไมอ่ะ
คุณที่ทีมอธิบายเขาสิ
คือถ้าสมมุติว่า
ก็หลอกเลยหนูกลัวที่ไหนอ่ะ
หลอกไงทีเนี้ยยังไม่ยังไม่คิดเลยว่าจะหลอกไงตอนเนี้ย
เลี้ยงดีกว่า
เอ้ยได้ขนมฮะ เอ้ยได้ ขอบคุณครับทุกคนครับประตูแรกเราได้ขนมมาแล้วนะฮะเอาแบ่งกันกินเด็กๆอ่ะเดี๋ยวพี่แบ่งส่วนกุศลให้อ่า เดี๋ยวส่งแบ่งส่วนกุศลให้ทุกคนเลย
พอไหมคะ
ได้ครับ รองเท้าหยิบไปได้สักคู่ไหมฮะ
แพงสุดแอปเปิ้ลอ่ะ
นี่ค่ะรองเท้า limited ของ Apple
เหรอให้เหรอให้พี่ก็เอานะเอาดิเอาดิเอาให้จริงปะเนี่ย
ให้จริง
เอาดิให้ก็เอาโอเคโอเคครับบ๊ายบายติดตามช่องน้องมือนะทุกคนครับบ๊ายบายนะครับ ทุกคนครับตอนนี้อยู่ที่บ้านอูป้าทาชิครับเดี๋ยวเราลงไปครับเหมือนกับว่าตอนนี้ไม่ไม่มีใครอยู่เลยนะทุกคน
เฮลเฮลทุกที่คุณไม่นัด Youtuber ก็จะประมาณนี้นะคะ Youtuber คิวยุ่งนะทุกคน หรือว่าตอนนี้เขาไปหาเราที่บ้านอยู่เหมือนกัน
ต้องลองโทรถามแล้วแหละอันนี้คือเราไม่ได้เตรียมนะคือแบบพี่ทัศน์แม่งยอจริงเรานี่แหละ
หันมาทางนี้ก่อนแล้วค่อยถามว่าอยู่ไหน
อยู่ไหนเนี่ยพี่ชาย
อะไรวะเนี่ย
อยู่บ้านยังเนี่ยพี่ทัชชี่
กำลังเอ้ยอยู่หน้าบ้านพี่อ่ะ กำลังจะกลับกำลังจะดึงบ้านเนี่ย
รอรออีกกี่นาที
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปแอบบนรถใหม่พี่ไม่รู้นะพี่ไม่รู้
นะพี่ไม่รู้นะ เดี๋ยวพี่น้ำหนึ่งอ่ะพี่น้ำหนึ่งอ่ะ
อยู่ด้วยกัน
เฮ้ยผมว่าผีมาปล่อยบ้านคุณจะได้ตามขี่คอคุณไปตลอดชีวิต ทุกคนครับตอนนี้พี่ทัศน์เราไม่ต้องเตรียมเราจอดรถตรงนี้เลยเดี๋ยวเรารอรอเขามานะเราเราดักเขาเลยเจอกันพี่เจอกันเดี๋ยวรอหน้าบ้าน
A few moments later.
มาแล้วเขามาแล้วครับดูดิเฮ้ยมาแล้ว เดียวอ่ะเขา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 ปิดหน้าดูเขามองเขามองเราเขามองเรา
เฮ้ยตกใจหมดเลยเนี่ยไม่ได้อยากเตียวเลย ไม่รู้ว่าจะมา อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
Trick or treat
หลอกหรือ
เลี้ยง หลอกหรือเลี้ยง
ไม่ไม่ได้ให้เอาขนม
ขนมคุณคุณจะหลอกหรือเลี้ยงครับ Trick or treat
ผมไม่มีขนม
ไม่มีขนมเลย
หลอกผมเลยดีกว่าคุณมากี่คนเนี่ยข้างหลังผม
จริง
คุณจะเอาพริกใช่ไหมคุณเอาพริกใช่ไหม
ผมจะผมจะเอาขนม
ไม่ได้ผมผมเพิ่งขโมยจากคุณเอิงมาเมื่อกี้
เอาเหรอผมผมมีขนมไหมบนรถ
เฮ้ย
มันมีอะไรเหลือบ้าง
ไม่ไอ้นอกจากขนมให้รองเท้าสร้อยคา เนี่ยโรเล็กก็ได้เนี่ย
นี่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 
อุ้ยอันนี้ก็เอาเอาหมดเอามา
ถอดเสื้อมาเลยดีกว่าปะ
ในประวัติศาสตร์เนี่ยผมจะบอกอยู่เนี่ยคนดูอยู่ว่าเนี่ยช่องอาจุมาและช่องอุปาชีให้กิฟต์นะเว้ย มีอะไรให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ไหมครับ ยิ่งใหญ่ อันนั้นขยะพี่ชายอันนั้นขยะพี่ชาย
เออ หลอกผมเลยดีกว่า แต่ทำชุดมาแล้วพร้อมไหมนะ
เขาทิกแล้ว
เขาทิกแล้วเฮ้ยแต่เขายังใจดีเขาให้กิฟต์นะทุกคนนะครับเขาให้กิฟต์
ไม่กิฟต์เลย
จริงหรือเปล่า
ให้เลย
คุณไม่ถามคนข้างๆคุณเลยเขาขำแย้มาก
ใช่ใช่ไหมเนี่ยใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเนี่ยผมติดแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
โอเคครับผมได้กิฟต์จากช่องอาจุมาและช่องปาราชีครับคุณแล้วก็เขาโดนหลอกด้วยทุกคนนะ
อ๋อไม่เดี๋ยวที่สำคัญนะวันนี้มีเรื่องสำคัญจะบอก
ใช่
ใช่เหรอ
ช่วยเข็นรถหน่อยพอดีรถ
ใช่รถสตาร์ทไม่ติด
จริงอันนี้เรื่องจริงเหรอ
จริง เฮ้ยอันนี้ให้พี่ทัศน์เข็นรถใช่ป่ะพี่ทัศน์รบกวนเปิดบ้านหน่อยผมปวดฉี่
ไม่มันต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ
ไปฉี่หน่อยไปเข็นรถ
ไม่มีอะไรแน่เลย
มันต้องมีอะไรนี่ผมปวดฉี่จริงๆเนี่ย
ไม่มีจริง
ปวดฉี่จริง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไปมาหลายบ้าน
ไม่มีจริง
โทษครับหลังจากที่ผมเข้าน้ำเสร็จแล้วพี่ทัศน์เข้าใจบุญนะเขาเอามาม่าร้อนให้เราด้วยฮะ
ไม่ใช่มาม่าร้อนครับผมผมเอาขนมมาให้นี่ไงวันฮาโลวีน
เฮ้ย
โมจิโมจิ
อันนี้ไงที่ผมสั่งแล้วผมกินท้องเสีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดเล่นผมพูดเล่นกินแล้วอร่อยมากครับ โอป้าอาจูมานะฮะเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือเด็กทางบ้านอ่ะน้องๆอ่ะเอาไปทำแล้วสนุกด้วย
ใช่
มันเป็นกิมมิค
คุณนะถ้าคุณให้แต่แรกคุณก็ไม่โดนหลอกแล้วช็อตเมื่อกี้
ก็ไม่กลัวอะไรนะ
ทีเขาก็จะไม่โดนพลิกไง
ไม่กลัวแต่หน้าคุณสั่นเลยนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปบ้านต่อไป Let's go ฮะที่นี่เราได้กิฟต์กับโอป้าอาจูมาโมจิทุกคนไป ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่สตูอานาเป็ดนะฮะมาดูกันว่าเราจะไปถูกบ้านนะตอนนี้
นั่นใครไหนใคร
ไปไปไปลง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 
โอ้โหรถเยอะจังวะ
เฮ้ย เฮ้ยเขามองเต็มเลยว่ะเขามองเราว่ะตอนนี้ครับเขาปิดบ้านใส่เราแล้วฮะเดี๋ยวเราไปเคาะห้องนะเผื่อเจอพี่เป็ดนะครับไม่รู้ว่าพี่เป็ดอยู่ไหมทุกคนนะครับเราไม่บอกเขาด้วยนะฮะเฮ้ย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 มาแล้วเขามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเขามาแล้วเว้ยเขามาแล้วเว้ย เขามาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาโผล่มาแล้วเว้ยเขาโผล่มาแล้วเฮ้ย Trick or treat or treat
เลี้ยงหรือหลอก
เลี้ยงหรือหลอกจ๊ะ
คืออะไรวะ
เลี้ยงหรือหลอก
ไม่บอกคืออะไร เลี้ยงดีกว่าเลี้ยงดีกว่า คำบันดัง เลี้ยงเลยเอามามามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาอะไรเอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาอะไรก็ได้พี่อุ้ยไม่ต้องขนมอะไรพี่แบบเงินเงินทองทองเหรียญใส่ได้หมดเลยพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงินเงินทองทองเลย
เรามีอะไรให้เขาวะ เรามีอะไรให้เขาไว้ตัน เรามีอะไรให้เขาวะเรามีอะไรให้เขาวะแบบไม่ขายหน้าเราเราต้องแบบช่องอันนั้นเป็ดอ่ะมาทั้งทีเราก็ต้องแบบ
เสื้อเทสพี่ไง
เออ
เสื้อเทสอ่ายังไม่มีใครได้ยังไม่มีใครได้
เอ็ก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 
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะให้นี่ละแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้อันนี้ได้ไหมครับพี่
ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ให้นี่ดีกว่า ไม่ไม่พอดีว่าพี่จะทำเสื้อ
อ๋อ
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นตัว test อันนี้นี่คือสีจริงจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้
เฮ้ยโชว์โชว์โชว์
นี่คือสีประมาณจริง
ผมถามก่อนเสื้อนี้ออกขายเมื่อไหร่
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ไม่โพสโรงงานเราต้องทำให้ดีที่สุดใช่ประมาณนี้นี่คือสีจริงอะให้ดูเทียบ
เทียบดูอันนี้คืออันเย่ที่ผมได้ไปนะอันนี้อันดี มีสิ่งหนึ่งคือผมอะทักแกหาหลายรอบแล้วพี่ว่างไหมเขาไม่เคยว่างผมครับ Epic Ghost Car ไม่รู้ว่ากลัวผีหรืออะไรไม่ยอมไปกับผมครับ
ไม่ออกต่างจังหวัดเยอะพี่ไม่ค่อยว่างอยากไปเหมือนกัน
ต้องไปแป้งล็อกคิวต่อหน้าผู้ดูเลยอะขอขอคิวเลยทุกคนครับขอคิวกันตรงนี้เลยอะเอาแล้วกูมัดมือชกอันนาเป็ดตรงนี้ครับทุกคนนะครับ
มีวันเสาร์แม่หลัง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 อาทิตย์สิบเอ็ดอะ
แปดไหมล่ะพี่
สิบแปด
เออ
ถ่ายวันเสาร์
สิบแปด
พฤศจิ
พฤศจินะทุกคนเป็นพยานสิบแปดพฤศจิไปกับผม
แต่เอาเดออนไม่ใช่สิบแปดนะบอกก่อน
ไม่ได้ออนสิบแปดคือไปถ่ายสิบแปดอาจจะลงประมาณสิ้นเดือนพฤศจิอะไรอย่างเงี้ยต้องมีเวลาตัด
ไม่ต้องโหดมากนะเอาแบบ
เพื่อพี่ชาย
ได้พี่เดี๋ยวผีสาวๆสวย
ได้อยู่แต่ แต่แต่ความรู้สึกพี่แม่งไม่ค่อยดี พี่ยังจำวันนั้นได้เลยที่ไปบ้านน่ะนะ
อย่าว่าแต่ที่ล้างเลยบ้านพี่เป็ดเคลียร์ให้รอดก่อน
เออ
แล้วยังทุกวันนี้ยังเจอ
ครั้งก่อนนี้ที่หนูเห็น
ไม่ไม่
ไหมพี่
ขาน่ะ
เคลียร์เคลียร์แล้วเคลียร์เอา
อ๋อทำบุญ
โอ้ยจริงเหรอ
เอาผ้ามาทำบุญแล้วเรียบร้อยแล้ว
ยังมีคนเห็นเขาอยู่ไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยไม่เจอเจออีกตัวหนึ่งแทน เราเล่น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 
โอเคทุกคนก็อย่าลืมติดตามช่องอนันต์เป็ดด้วยครับผมนะ
ได้ครับ ได้ครับติดตามด้วยฝากติดตามนี่ด้วยเพลงขนมครก
เอ้ยผมดูผมดู เอฟ ซี ไหนร้องร้องร้องเอาร้องร้อง
เต้นด้วยท่าด้วยท่า
อยากกินนม อะไรอ่ะ โอ้
ฝากติดตามด้วยครับขนมครก
โอเคขอบคุณพี่เป็ดมากครับมาครับมาครับขอบคุณครับต่อไปครับผมจะไปบ้านมาไม่เนทนะฮะไปดูว่าเขาจะอยู่หรือเปล่าแต่ดูจากทรงว่าอาจจะอยู่หรือไม่อยู่ไม่รู้นะฮะต้องรอไปดูนะฮะทุกคนแต่เราได้เสื้อ
ขอบคุณครับ ไหน
limited นะฮะของพี่เป็ดมา โอเคครับมา let's go
อุ้ยทุกคนตอนนี้นะคะเราใกล้ถึงสตูไมเมดเนแล้วค่ะทุกคน
ไม่เปิดลงไปเลยเก่งไปลงไปดูครับตอนนี้เรามาอยู่สตูไมเมนเนสนะครับเราไม่สามารถ trick or treat ได้เลยครับเพราะเขาปิดนะฮะ
อ๋อไม่คุณ เขาอยู่บ้านนี่สตู
โทรหาเขาได้ไหมผมโทรหาไมเมนเนสนะฮะแล้วรูปโปรไฟล์เป็นกับเอวาแล้วทุกคนดูดิเขาหวานจังเลยเฮ้ยเขารับอ่ะเขารับ trick or treat เขาอยู่บ้านจริงด้วยเขาไม่อยู่สตูผมอยู่สตูคุณเนส
ผมอยู่บ้าน
โอ้
แล้วทำไมไม่บอก
อยากเซอร์ไพรส์โดนเซอร์ไพรส์กลับ
อยากเซอร์ไพรส์อยากเซอร์ไพรส์
ประเด็นคือคุณไปในวันหยุดด้วยก็เลยไม่มีทีมงานถ้าอยู่ในวันธรรมดามัน
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยทุกคนวันนี้มันหยุดนี่หว่าสตูเรายังทำงานนะ ใช่ครับวันนี้มันหยุด โอเคครับเนไม่รบกวนแล้วขอบคุณมากขอบคุณมากเจอกันบ๊ายบาย โอ้โหทุกคนไป let's go ฮะอด trick and treat เลย ทุกคนครับต่อไปครับที่จะไปนะคือบ้านพี่แป้งซีบิง คนขอเยอะมากเดี๋ยวไปถามเขาเลยว่า ghost camp ไม่ถ่ายหรือเปล่าแต่จริงๆผมเคยคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าเขากลัวนะฮะเดี๋ยวลองไปดูแล้วจริงๆเป็นยังไงแต่ว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่กูจะได้เลิกถ่ายนะสี่ทุ่มแล้วทุกคนนะยังไม่ครบเลยทุกคนไป let's go ตอนนี้ครับเราถึงบ้านพี่แป้งซีบิงแล้วเดี๋ยวผมเรียกแกก่อนนะครับดูครับว่าเราจะได้อะไรกันนะฮะ
อุ้ยหนาวมาก
อันนี้คือเราไม่ได้บอกเขาเหมือนเดิมนะคือแบบ
เขามีกล้องอุ้ยมาแล้วเขามา
เฮ้ยเขามาจริงครับพี่แป้งครับ สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราจะต้องถามก่อนคุณทับทิมต้องถามพี่แป้งก่อนเฮ้ยเขาไม่กล้าเปิดประตูเลยเห็นไหม
นี่เปิดประตูก่อน
พร้อมกันไหมฮะ
พร้อม
Trick or treat ครับพี่แป้ง
พี่กอนพีค่ะขอบคุณค่ะ
หลอกหรืออะไรก็พูดเขาสิ
เลี้ยงหรือหลอกคะพี่แป้ง
เลี้ยงหรือหลอกครับ
อะไรเยอะ ก็ไม่ได้บอกกันก่อนเนาะ เตรียมของเนาะ
Youtuber อื่นนี้ก็ไม่บอกเขาก็อึ้งครับเขาด่ามาแล้วเมื่อกี้ว่าทำไมไม่บอกก่อน
จะหลอกชิคเลยหลอกดีกว่า
หลอกเหรอฮะไม่มีขนมเลย
ไม่มีเลย เลย เลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไง
มีมีมี
เฮ้ย
รอแป๊บ
โดนหลอกไปแล้ว
โดนหลอกไปแล้วนะ วิ่งไม่เอาแล้วฮะ ตอนนี้ครับผมเชื่อว่าพี่แป้งไม่ได้ไปเอาอะไรให้เราแล้วทุกคน ตอนนี้พี่แป้งกำลังทิ้งเรารออยู่หน้าบ้านเฉยๆครับ
อ๋อแล้วก็ไปเลย
ใช่เฮ้ยเขากำลังมา
มาแล้ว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 
เตรียมตะกร้าเตรียมตะกร้าใส่ของ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
เขากล้วยไม่สุกให้เราโอ้โห ทุกคนครับอย่าลืมครับยินดีพี่แป้งเพราะพี่แป้งเพิ่งสิบแปดรับต้องได้ไหม อีกสองล้านเราให้ยี่สิบเลยทุกคนนะ นะ นะ มึงนี่ก็มึงยังเลยเขาของมาให้แล้วมึงก็ยังจะหลอก อย่าในเมื่อหลายคนเรามาหาพี่แป้งหลายคนเนี่ยอยากให้มา ghost camp ghost car คือบอกตัวพี่แป้งเขากลัวผีอย่าไปบังคับเขานะครับนะโอเคฮะเราไม่มีของพี่แป้งไว้เรามาทำคลิปกันวันนี้รบกวนขอบคุณมากครับ ครับตอนนี้เรากำลังไปบ้านพี่เบียร์ตอนนี้จะบอกว่ามันประมาณห้าจะห้าทุ่มแล้วอีกห้านาทีนะทุกคนอาจจะเป็นบ้านสุดท้ายแต่เดี๋ยวดูก่อนเผื่อเผื่อเผื่อถ้าอาคิวเทียจะไปได้นะทุกคนนะเพราะคิวเทียน่าจะดึกนะฮะโอเคครับไป let's go โอเคครับตอนนี้เราถึงบ้านบ้านสกีเรียบร้อยแล้วนะฮะ เฮ้ย let's go เนี่ยเนี่ย
จอดไหนวะ
เฮ้ยอยู่อ่ะอยู่อ่ะอยู่อ่ะ
โดนด่าแน่ภานุ
เอางั้นก็กลับดิ
ป้ามันรบกวนพ่อตอนดึกไง
ครับตอนนี้เราอยู่บ้านบี้เดอะสกานะฮะเราจะมา trick or treat เขานะฮะตอนนี้เขาไม่รู้ว่าเขารู้ตัวหรือเปล่าว่าเรามาแล้วนะฮะ
ไม่รู้หรอกนั่นไงคุณแผนนั่นน้องคุณแผนหรือน้อง
ไม่เรามาหาพี่บี้ไม่ได้มาคุณแผน
พี่แผน
เฮ้ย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 เขายิ้มด้วยแต่ฟันเขาไม่หักนะทุกคน
เราล่ะ
ผมรู้ไหมนี่
เดียวเลยนะอะไรเนี่ย
พวกเราหนึ่งสองสาม trick or treat
อ๋อ
ครับ
เลี้ยงหรือหลอก
เลี้ยงหรือหลอกครับ
เลี้ยงหรือหลอก
ใช่ครับเลี้ยงหรือหลอก
เลี้ยงคืออะไร
เลี้ยงคือให้ของหลอกคือโดนแกล้งอย่าให้น้อยหน้าช่องอื่นพี่ช่องอื่นก็ถามเหมือนกันว่าทำไมไม่โทรมาบอกก่อน เอาละ เอาละ
เนี่ยขายของก่อนขายของก่อนหุ่นดีช่วงนี้กลับได้ไหมเนี่ยเออ
ขายทำไมนี่มันนี่ก็ของผมกับของคุณเหมือนกัน
เนี่ยช่วงนี้หุ่นดีได้เพราะคีต้าโกโก้ครับผม
ใช่ครับ
ช่วยคุมหิวนะครับ
ต้อง
โกโก้ชง
ผมผอมได้เพราะอันนี้แหละครับผมบอกเลยผมบอกเลยเพราะมันมี apple cider ที่เป็นจุดเด่นของนี้
ใช่
คือรวมทุกอย่างที่ผมกินจริงๆแล้วลงมาใส่อันนี้ครับ
ใช่
แล้วกินแต่แบ่งใน Youtuber หลายบ้านนี่โฆษณาตัวเองหมดเลยไม่มีเสื้อเป็ดอาจูมาโมจิคีต้าโกโก้คุปนะฮะเออว่ะ
ผมเอาอะไรดีว่าคนให้เป็นเชิงอะไรอะไรก็ได้เหรอคือผมประเด็นวันนี้ผมไป คอนเทนต์ที่ตลาดโรงเกลือมาผมเลยไปหาสีทองมาหลายๆอย่าง
แต่เอาเงินดีกว่านะพี่ เดี๋ยวผมไปซื้อเองก็ได้ของสีทองอ่ะ
คุณผมรู้ว่าคุณอะแต่งตัวเยอะ คุณแบบว่าเสื้อผ้าเยอะมันอาจจะต้องเก็บที่ ห้อง prop ห้องเก็บของ เออนี่ผมถามหน่อยอันนี้สมมติผมเลือกว่าให้หลอกผม เอาผมรู้แล้วมานี่จนเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห
โอเคขอบคุณพี่ๆมากครับที่ทุกคนครับพี่สกายแล้วทุกคน ทุกครับตอนนี้ครับจริงๆมันก็เกือบจะตีหนึ่งแล้วทุกคนแล้วก็การไปบ้านดึกอย่างเงี้ยครับมันอาจจะเกรงใจเขานะอาจจะเหลือแค่หลังสุดท้ายคือคิวทีโอปโป้นะฮะที่เป็นน้องชายรักไม่รู้ว่าวันนี้มันนอนค้างพัทยาหรือเปล่าเขากลับบ้านหรือเปล่าหรือว่าอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะโอเคครับทุกคนไปบ้านคิวทีโอป้า let's go โอเคครับทุกคนครับนี่ก็บ้านสุดท้ายคือตาพวกเราก็ง่วงนอนนะคือบ้าน Youtuber แต่ละคนก็อยู่คนละทวีปนะฮะคือไม่ได้แบบเป็นหมู่บ้านติดๆกันทุกคนคือเดินทางบ้านหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
เฮ้ยเปิดไฟอยู่
ไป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  let's go let's go บ้านสุดท้ายแล้วทุกคนตอนนี้เหมือนเขาเปิดประตูต้อนรับรอนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปกดออดนะฮะ
เฮ้ยคิวเทมาแล้วนู่นอยู่นู่น
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กดกิ่งแล้วคุณมาจากทางโน้นได้เลยเหรอ
คุณมาจากไหนอะคุณมาจากไหน
คุณจะเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยขอโทษ
นี่บ้านคนสุดท้ายครับ
เอาจริงป่ะนึกว่านั่งสมาธิจนจนจนเห็น ไม่กำลังอ่านหนังสืออยู่
บอกแล้วว่าเขานั่งสมาธิอยู่ผมบอกคุณแล้ว คุณแล้วคุณไปนั่งตรงไหนอะ
เดินจงกรมอยู่
โอ้
ก็เห็นรถเข้ามาก็แบบงงว่าแปลกนะทำไมฉันเห็นรถ Epic Time ในซอยเอ้ยเข้ามาก่อนเดี๋ยวเครื่องดื่มให้เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยโอเคไปไงกูก็เหนื่อยแล้วมานั่ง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 เรามาถึงบ้านสุดท้ายของคิวเทียวป้าครับเราไม่ต้องเชื่อชี้กับมันนะฮะมันขนาดนี้นะฮะแต่เป็นพิธีของเราใช่ไหม
อ๋อฮาโลวีนนี่หว่า
ทุกคนครับอาครับยิมนำพูด
สามสองหนึ่ง
Trick or treat
โอเค
ให้หรือหลอก
ก็มาคิวเทโอป้าแล้วผมให้เขาผมให้เขาวัน
ระดับคิวเทียวป้าอาจจะได้หลุยส์วิตตองสิบตัวกลับก็ได้นะฮะ
เดี๋ยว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 เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องเรียกช่องอื่นกันนะอย่างเงี้ย
ไปก่อน เข้ามาก่อนครับ เอาเอาไปทั้งหมดเลยครับขนม เรียบเรียบเรียบทั้งหมดได้เลยครับขนมตรงนี้
อะไร
อันนี้ผมซื้อเขาเองครับวันเกิด
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
ไม่รู้สิ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
ผมไอผมว่าเหมาะกับช่อง Epic Time ดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มาครับผม
เป็นกล่องเลยเป็นกล่องเลยอะไรอ่ะ
เป็น
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่เอสมาไม่เอสมา
อุ้ยนี่มันสุดยอดนะฮะ
จริงครับ
มีอะไรอีกวะตรงนี้
มึงจะย้ายบ้านเหรอซิมตอนเนี้ย
ไม่เอาอะไรแล้ว
เหมือนทิ้งขยะเลยไม่เอาไปเลย
เฮ้ยจริงๆมันมีของเยอะมากผมกำลังคิดอยู่ว่าผมไว้ไหน
เอาแล้วครับ
ยังจะไม่หยุด
โอ้โหครับมานั่งรอรอมากินขนมรอ คือกูงงฮะคือน้องกูเป็นอะไรฮะตอนนี้คือเอาของให้กูหมดแล้วนะฮะมากินเลกันทุกคนมารอรอรอ
พี่จะเอาบ้านที่ได้หรือบ้าน
ได้ได้ของพี่เอกแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย
กางเกงกางเกง
เฮ้ย
ว่าเราต้องหยุดเขาก่อนตอนนี้เขายังไม่หยุดหาเลย
จริงเหรอ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพี่เท
ไม่อันนี้ผมซื้อมาใส่เองเหรอแต่ว่าพี่ใส่ได้แล้วไงแต่ก่อนใส่ไม่ได้นะแต่ก่อนอ้วนตับเลยนะ ตอนนี้ผอมใส่ด้วยกันได้
ไปไป
แชร์กันได้เลยแชร์กันได้
ไม่อ้วนธรรมดาอ้วนตับ
ได้ได้
แต่ตอนทุกวันนี้พี่เอกหล่อกว่าผมแล้วครับ
เฮ้ยเว้ย แต่ผมก็มัดใจเป็นคำสิงก็ได้นะ
เออแต่แต่ว่าชันยอนตาแดงไปหน่อยนะวันนี้
ผมเป็นแจ็คกีล่าไงเออ
กินชาไหม ชาพีชอร่อยนะเออชาพีชทับทิมชอบนี่ใช่ไหม
ไปแล้ว
อ๋อคอแข็ง อ๋อแกล้งเหรอ
ทุกคนครับก็นี่คือของ Youtuber ที่เราไปมาแบบไม่เตรียมสักคนนะคือแบบไปสดทุกคนนะฮะก็คืออุ้ยจริง ๆ ไม่ว่าใครจะให้ใครน้อยเยอะเราไม่ได้หวังแบบว่าเราจะได้เยอะได้น้อยครับเราแค่หวังทำคลิปสนุกสนุกว่าเราจะได้อะไร ซึ่งพรุ่งนี้ผมก็มีถ่ายเช้านะรวมกันรวมมิตร Youtuber ก็รอดูว่าเป็นอะไรเป็นคลิปยิ่งใหญ่ของลงช่อง เอส พี ดี เหมือนกันเนาะไปดูแล้วกัน
อีปิกไทม์ก็มี
เออมีเหรอวะ
มี
โอเค
spoil spoil
เออเดี๋ยวผมไปแอบดูคู่จิ้นนะ เอาบ้างเหรอพี่จะเอาดูว่าตอนเราดูคู่เบสซิมแล้วไงต่อไปอุ้งเอิงไป
เบสไป
เฮ้ย
ทำหาใครนะ
เบสไป
ไปไป
เบสไปไหม
บอกเลยพรุ่งนี้มีถ่ายรวมพล Youtuber ก็แต่เช้านะฮะ จริงๆเราควรนอนนะครับตีหนึ่งแล้วทุกคนนะครับงั้นก็วันนี้ก็ลาไปก่อนทุกคนอย่าลืมกดไลค์ช่องคิวทีโอป้านะครับกับทุกช่องที่ให้มาเหมือนกันทุกคนนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Happy Halloween ครับ